นี่คือแหล่งน้ำที่ยุงชอบอาศัยและมาวางไข่จึงเกิดลูกน้ำ แหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เราโดยเฉพาะแหล่งน้ำในบ้าน ยุงลายชอบมาวางไข่ ยุงลายเป็นพาหะแห่งไข้เลือดออก ถ้าเราเป็นแล้วอาจถึงตาย หน้าฝนแบบนี้เราควรกำจัดลูกน้ำยุงลาย และป้องกันยุงลายมาวางไข่ ลูกมะกรูดแบบนี้ที่ผิวของมะกรูดนะครับ จะมีน้ำมันหอมระเหย เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ มันๆที่ผมบีบออกมา นี่คือน้ำมันหอมระเหย เราจะนำไปกำจัดลูกน้ำยุงลาย และลูกน้ำยุงทุกชนิด ใครทราบกันบ้างครับว่ามะกรูดหนึ่งลูกสามารถกำจัดลูกน้ำยุงลายในโอ่งหายเกลี้ยง สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมากำจัดลูกน้ำยุงลายในภาชนะที่ในบ้านของเรามีอย่างเช่นโอ่งแบบนี้ครับ ถ้าเราใส่น้ำไว้และเปิดฝาไว้แบบนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ ยุงจะมาวางไข่ และเกิดลูกน้ำนะครับ โดยเฉพาะยุงลาย ยุงลายนะครับ เป็นพาหะของไข้เลือดออก ถ้าเราเป็นแล้วนะครับ ไข้เลือดออกเนี่ยอันตรายมากอาจถึงตายได้ แต่วันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาใช้มะกรูดเพียงหนึ่งลูกแทนทรายอะเบต ถ้าเราไม่มีทรายอะเบตในการกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับ เราใช้เพียงมะกรูดแค่หนึ่งลูกก็พอสำหรับ 1 ภาชนะหรือ 1 โอ่งแบบนี้ เราจะกำจัดลูกน้ำยุงลาย โดยการใช้มะกรูด ผมจะบอกก่อนว่า ลูกมะกรูดแบบนี้ที่ผิวของมะกรูดนะครับ จะมีน้ำมันหอมระเหย เดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมครับ มันๆที่ผมบีบออกมา นี่คือน้ำมันหอมระเหย เราจะนำไปกำจัดลูกน้ำยุงลาย และลูกน้ำยุงทุกชนิด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมบีบก่อน เราบีบให้น้ำมันหอมระเหยออกมาเยอะๆครับ เมื่อเราได้มาแล้ว เดี๋ยวดูผลลัพธ์กันว่า ลูกน้ำยุงลายจะตายอย่างไรนะครับ มาดูกัน เห็นไหมครับ ที่ลอยเป็นฝาๆแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยเงาเงาแบบนี้ นี่คือน้ำมันหอมระเหยจากผิวของมะกรูดนั่นเอง เราใช้เพียงหนึ่งลูกต่อหนึ่งภาชนะ น้ำมันหอมระเหยที่ผิวของมะกรูดกำจัดลูกน้ำยุงลาย และลูกน้ำยุงทุกชนิดได้อย่างไร เมื่อลูกน้ำยุงลายขึ้นมาหายใจตรงผิวน้ำไม่ได้ ลูกน้ำยุงลายก็จะตายนั่นเองครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel เลยครับ ลูกน้ำยุงลายตายทุกตัว เพราะว่าในผิวของมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหย เป็นฝาๆแบบนี้ ลูกน้ำยุงลายขึ้นมาหายใจไม่ได้ ก็ตาย วงจรชีวิตของยุงก็จะหายไปด้วยครับ